ครับก็เดินมาถึงเนี่ยครับป้าย ซอยสถานีรถไฟนะฮะ ตี 5กว่าครับได้ยินเสียง เหมือนเขาติดหัวรถจักรนะฮะติดเครื่องหัวรถจักรเลยแล้ว รอ เตรียมอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะออกเดินทาง รอบ6 โมงเช้านะฮะ ครับจากนี้ก็เป็นซอยเข้ามาใกล้ๆ ถึงสถานีรถไฟนะฮะคีรีรัฐนิคม เที่ยวแรกและเที่ยวเดียวนะครับ ที่ออก จากที่นี่ในแต่ละวันก็คือ6 โมงเช้านะครับ ส่วนขากลับก็คือ 4:55 นะครับ มาจาก สถานีสุราษฎร์นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า สถานีรถไฟคีรีรัฐนิคม ก็ตั๋วขากลับนะครับ จากคีรีรัฐนิคมไปสุราษฎร์นะครับ ราคา0 บาทเพราะว่าเป็นรถไฟฟรีนะครับขบวนรถบริการสังคมแต่ว่า ตอนนี้ก็มีแต่เด็กนักเรียนกับคนไปทำงานนะครับส่วนใหญ่ ทางความมืดครับอันนี้เป็นตัวขบวนรถนะฮะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าด้านนู้นเป็นที่ไฟสว่างคือที่ทำการสถานี ผมขึ้นนั่งอยู่บนขบวนรถแล้วครับนั่งซื้อกาแฟนั่งจิบกาแฟร้อนที่ซื้อมาจากร้านเมื่อกี้นะครับ ก็รอเวลารถออกครับ6 โมง โอ้โหนี่ดูไกลๆเนี่ยเหมือนมีหมอกนะครับเดี๋ยวก็คงได้ ผ่านหมอกครับยามเช้าฮะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ รอก่อนครับเดี๋ยว อีกสักประมาณ20 กว่านาทีเราคงจะออกตามเวลา6 โมงเช้าครับผม อันนี้เจ้าหน้าที่มาเปิดไฟแล้วครับ ข้างนอกยังมืดอยู่นะครับตรงนี้มีไฟ เจ้าหน้าที่มาเปิดไฟแล้ว เดี๋ยวรอเดินทางต่อครับ ฟ้าก็สว่างแล้วครับ6 โมง รถกำลังเตรียมที่จะออกจากสถานีคีรีรัฐนิคมนะฮะ นี่ก็ภายในตัวรถครับเรื่องนี้ด้านนอกเอาป้ากันมาทันพอดีนะครับ เตรียมรถเตรียมจะเคลื่อนออกนะฮะ เสียงหวูดรถไฟเป็นสัญญาณครับแล้วก็ระฆังที่สถานี รถเคลื่อนตัวออกแล้วครับ จากอำเภอคีรีรัฐนิคมก็ดูจากถนนข้างหน้าก็ คงไม่มีใครมาอีกแล้วนะครับ วันนี้คนจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะฮะเช้าวันเสาร์ก็ จะขาดคนที่ไปทำงานกับ ไปที่ ไปโรงเรียนนะฮะ แต่ว่าไม่แน่นะครับ ผมเห็น มีหลายคนเขาพาเด็กๆมานะฮะก็อาจจะ เข้าไปเที่ยวในเมืองกันเพราะว่าวันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับ ก็ 57 นะครับก็เป็น ใกล้วันสงกรานต์นะครับจะไปเที่ยวสงกรานต์กันนะผ่านตัวอำเภอออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูวิวด้านนี้ ด้านนู้นเป็นโรงเรียนนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากครับ รถไฟผ่านสายหมอกนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ออกมาหมอกบางๆนะฮะ เพราะว่านี้อยู่กลางป่ากลางเขานะครับ รอบข้างเนี่ยเป็นภูเขาแล้วก็มีสวนยาง สวนปาล์มนะครับโอ้เสียงจักจั่นดังมาก นะ ออกมาเป็นบรรยากาศหมอกนะครับเป็นรถไฟสายหมอกไปแล้วครับ นี่ครับ เห็นลางๆนี่ไม่ใช่กล้องมัวนะครับแต่ว่าเป็นหมอกนะครับ อันนี้เป็นลำน้ำอยู่ นะ เป็นหมอกครับ อากาศเย็นสบายมากครับ ลมพัดแบบนี้แล้วก็หมอกด้วยเหมือนกับรถติดแอร์เลยนะครับกลายเป็นรถไฟติดแอร์ไปละครับ อากาศเย็นสดชื่นจากธรรมชาติครับแล้วก็ ลมพัดตีเข้ามานะครับผมนั่งอยู่ที่หน้าต่างนี่ก็เหมือนรถติดแอร์ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งมั้ง เจ้าหน้าที่ก็มาตัดตั๋วนะครับ เรามาดูวิวกันต่อ ตรงนี้ทุ่งกว้างครับแล้วก็หมอกจางๆฝั่งนู้นรู้สึกหมอกจะเยอะกว่า หมอกพอกันครับ มีหมอกจางๆอยู่ทั่วบริเวณครับ ถ้ามองด้วยตาจะเห็นแนวภูเขาอยู่ไกลๆเหมือนกัน แต่ว่า มันโผล่มานิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีหมอกมาบัง สุดยอดครับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้ ก็ทิ้งภาพไปที่สายหมอกจางๆข้างหน้านะครับตรงนี้หมอกหนาพอสมควรนะ กำลังถึงจุดจอดรถไฟแรกนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นตัดกับ ผมนั่งมาเมื่อวานจำได้ว่าเป็นเส้นตัดกับ
เป็นหลักกันเป็นนะครับ
ถนนนะ
ไม่กัน คงเป็นได้อีกแล้วนะครับ ทีนี้ก็สัญญาณบอกออกอากาศไปแล้วสถานีวิทยุในเครือข่ายก็รับไปให้ทดต่อใน
โอ้คนมาเยอะเลยครับเพราะว่าสถานีบ้านยางครับ
มาเลยก็มุ่งการสวท สมุย
ลงไปเสาร์อาทิตย์ในเมืองนะครับ
96.75 เมกะเฮิรตซ์
แต่งตัวไปเที่ยวกันในเมืองโอ้ยังมีโรงเรียนที่เรียนด้วยนะ
ความ ต่อแต่แต่ไปได้ไกลของสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาสุราษฎร์ธานีก็
โอ้คนขึ้นเยอะเลยฮะ
1,242 กิโลเฮิรตซ์ลองฟังเลยนะครับเพื่อว่า
สถานีบ้านยางครับ
ใจกับบรรยากาศเก่าๆอยากจะฟังระบบ AM ต่อไปทางคลื่นวิทยุชุมชน 104.50 เมกะเฮิรตซ์นี่อยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีอยู่ในบริเวณศูนย์ อยู่ในบริเวณของตัว มูลนิธิกุศลศรัทธาเทศบาล
เสียงหวูดรถไฟครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
ตรงนั้นสัตว์นี้ไม่เคยคิดเลยในมูลนิธิก็มีน้องๆทีมงานผู้เจ็บผู้ไปนะครับ
ต้นนี้สูงใหญ่มากครับโอ้โหแผ่กิ่งก้านนี่ น่าทำบ้านข้างบนมากเลยฮะ
นั้นนะครับ
แบบบ้านทาซาน
กระจายเสียง
นะครับสถานีบ้านยาง
บางเสียง
ยามเช้าครับ รถไฟวิ่งผ่านต่อในหมอกครับ ที่หยุดรถเขาหลุม โอ้มีเด็กนักเรียนครับ โอ้ จำได้ครับสองคน ที่เขาลงเมื่อวานตอนเย็นนะตอนนี้ก็ขึ้นไปอีก เอ๊ะหรือว่าวันนี้วันศุกร์นะ ผมจำวันผิดหรือเปล่าเนี่ย ดอกไม้สวยมาก สงสัยวันศุกร์นะยังไม่วันเสาร์ ที่หยุดรถเขาหลุมนะฮะ บรรยากาศยามเช้านะครับที่หยุดรถเขาหลุม บนเส้นทางสายคีรีรัฐนิคมนะครับ เส้นทางที่เคยวางแผนไว้ว่าจะตัดไปออกจากสุราษฎร์ตัดไปออกท่านุ่น พังงานะครับแล้วก็วางแผนกันต่อตอนนู้นว่าจะต่อรถ วางรางข้าม ทะเลไปที่ภูเก็ตนะฮะแต่ว่าโครงการก็ ล้มเลิกไปเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะสงครามมหาเอเชียบูรพา แล้วก็หลังจากนั้นมีการสร้างมาแค่ อำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับก็ยังไม่ได้มีการสร้างต่อครับผม ที่หยุดรถเขาหลุม ครับรถไฟที่นั่งมาก็มาถึงสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ กับบรรยากาศยามเช้า ที่ ตำบลท่าข้ามนะครับ สุราษฎร์ธานีฮะ สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี มีรถกรุงเทพนครศรีมาจอดอยู่นะ ครับถึงแล้วครับรถไฟ สถานีสุราษฎร์ธานีครับ